สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนเช้านะครับ หลังจากที่บุญบั้งไฟเสร็จแล้วนะครับ ตาหลวยกสิมาอัปเดต นะครับความคืบหน้าของเกาะสวรรค์รีสอร์ทนะครับโคกหนองนาตาหลวยยายเพลินนะครับ สร้างเริ่มเข้ามาเฮ็ดงานต่อแล้วครับเนี่ย เนี่ยกำลังเข้ามาครับ ไปแล้วครับทำงานต่อครับ ภารกิจตอนเช้าครับ ที่ แห่งนี้นะครับตอนเช้าคุณนายเพื่อนก็ที่ไปเก็บกวาดห้องนะครับ หลังจากที่ลูกค้าเขา ผู้มีพระคุณนะครับเช็คอินออกไปแล้วนะครับ คุณนายเพื่อนเพื่อนก็ที่ไป เก็บกวาด นะครับทำความสะอาดห้องนะครับเอาผ้าปูที่นอนเอาผ้าห่มผ้าขนหนู นะครับผ้าเช็ดตัวนั่นแหละครับมา ซักมาตากให้แห้งนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละมือนะครับ ลูกค้าเช็ค เอาออกไปห้องก็ต้องไปทำความสะอาดนะครับ เมื่อวานนี้ก็เต็มนะครับสองสามวันที่แล้วนี่ก็เต็มเต็มหกห้องที่เปิด ใส่บริการก็ ยังบ่สมบูรณ์ดีนะครับค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆแต่ว่า ลูกค้าเพิ่นก็อยากใช้บริการ นะครับเพิ่นก็เลย ขอใช้ก่อนนะครับพอดีไฟเข้ามาครับ มาเบิ่งไฟกันครับ โล่งหม้อแปลง ใส่ได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับแต่ว่านี่เป็นของส่วนตัวเนาะ เอามาไว้ในที่ของ ตาหลวยนี่แหละครับ เพื่อที่จะ ใช้ในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ไฟบ่ตกแล้วครับต่อไปเนี่ย ก่อนหน้านั้นเบรกไว้นะครับเบรกลูกค้าไว้เพิ่นสิมาใส่บริการก็เลยว่า ไฟบ่พอครับเปิดแอร์สองตัวสามตัวนี่ก็ตกแล้วครับหมดทำงานแล้วตอนนี้ก็ ใส่ได้เต็มที่ครับบัดนี้ นี่แหละครับไฟแรงสูงเข้ามาเลยครับเข้ามาในพื้นที่ ของ ตาหลวยเลยนะครับ อีกไม่นานนะครับหาหลังที่เหลือก็น่าจะเสร็จนะครับ เนี่ยส่วนออฟฟิศด้านหน้านี่ก็ แล้วแล้วนะครับ ภารกิจตอนเช้าคือซักผ้า ภารกิจตอนยามมื้อคืน หรือว่า ยามใดก็ได้นะครับที่ลูกค้าต้องการใช้บริการก็ต้อง นี่แหละครับ ถ้าอยู่ออฟฟิศเพิ่นมาติดต่อนี่ก็ต้องโอ้นะครับ ไปเปิดห้องให้เพิ่นนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้น นะครับยังบ่ทันได้ซื้อมาเร็วมากนะ เห็นความสำคัญในการที่จะเพื่อความรวดเร็วในการต้อนรับลูกค้าครับ เลยจำเป็นต้องซื้อมา <coughs> ใส่บริการ ทั้งๆที่ ตาหลวยก็ยังบ่ทันได้อยู่หรอกครับ คิดว่าสิให้ ในหัวสมยศหรือว่า ตาหนวดนะครับ หนองกกโพนะครับแล้วก็ป้าเปรมดูแลไปก่อนนะครับนี่เอามาเร็วให้เพิ่น นะครับ ผมเรียนไป ห้าหกเที่ยวครับเพื่อแต่พักๆเลยเพื่อที่จะเฝ้าไปเปิดห้องให้เพิ่นนะ กับประมาณสองร้อยเมตรอยู่ด้วยเนี่ยจากออฟฟิศไปนี่ครับ ใส่โอ้เมื่อยขึ้นกัน ก็เลย บ่ไหวหรอก นะครับซื้อมาเถอะคุณนาย เพิ่นอนุมัติก็เลยนี่มาซื้อมาไว้ถ้าใส่งานเฮ็ดหยังครับเนี่ยคุณนายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกำลังจะไปปูผ้าปูที่นอน
เอาไปปูที่นอนต่ออันนี้แห้งแล้วนะครับไปปูต่อบ่เนี่ย พร้อมที่จะ ใช้บริการให้บริการกับลูกค้ารายใหม่ เอาไปครับ เดี๋ยวไปปูที่นอน ก่อนนะครับ นี่ในมือของตาหลวยนะครับควันหลงบุญบั้งไฟเดี๋ยวจะ จุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ไปไป ทำความสะอาดแล้วก็ไปปูที่นอนก่อนนะครับ ไปแล้วครับให้ซ่อนไปน้ำบ่เนี่ย ให้ซ่อนท้ายบ่เนี่ย ไหวบ่เนี่ยเอาไปปล่อยตาหลวยทีมแล้ว ย่างไปก็ได้ ออกกำลังกายไปน้ำนะครับ นั่นแหละครับ ย้ายมาแล้วครับเนี่ย ย้ายกระท่อมน้อยมาไว้หมองนี้ครับเพื่อที่ให้เพื่อลูกค้าได้พักผ่อนนะครับ ย้ายมาจากหลังใหญ่นะครับ เอามาไว้หมองนี้ละโอ้สะพานก็ยังว่าท่านเฮ็ดแล้วครับ สะพานแห่งที่สาม ว่างตอหมอไว้เรียบร้อยนะครับ เพิ่นสร้างเพิ่นเป็นห่วงว่า ถ้าน้ำขึ้น มันสิก่อฐานยากนะครับก็เลยช่วงน้ำลด เดือนพฤษภา ต้นเดือนที่แล้วนะครับน้ำลดนะครับก็เลยเฝ้าเฮ็ดตอหม้อ เฮ็ดเสาขึ้นมา ข้างบนก็บ่ยากแล้วครับเพิ่น ผูกเหล็กผูกหยังเพื่อที่จะเทคานเรียบร้อยแล้ว อีกบ่โดนสะพานแห่งนี้ก็สิเกิดขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าที่ โคกหนองนาตาหลวยยายเพลินนะครับฝั่งนี้เป็นปลาเข่าแล้วครับบ้านเนี่ยเข่าอีกไม่นานก็จะเขียวกระชี นะครับ นี่คือ ทางไปรีสอร์ทครับ บ่เกินสองปีครับพี่น้องครับคิดว่า น่าจะร่มรื่นด้วย <coughs> ร่มเงานะครับของต้นไม้เพราะว่าจะเป็นบักพร้าวนะครับ นี่ที่จะเกิดขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาเป็นร่มเป็นเงานะครับ ก็ ก็ติดไฟไป ตามเส้นทาง ก็ที่สวยงามนะครับยามกลางคืนครับ นั่นนะครับ นี่ทางเขากอครับเทลาดเทปูนคอนกรีตเรียบร้อยครับ สั่นบ่เนาะ กล้องก็ได้ นี่นะครับนี่คือสะพานแห่งที่สอง อัปเดตไปหลายทีแล้วล่ะครับ เนี่ยทางเขาเนี่ยครับ ทางเขาเกาะครับ ตาไล่บ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตั้งแต่หูนะครับตั้งแต่หน้าออฟฟิศนะครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับทางเข้าเกาะตรงนี้ นะครับก็จะเป็นรั้วคาร์บอยสองฝั่ง นะครับรั้วคาร์บอยสองฝั่งซึ่งเฮ็ดเรียบร้อย นี่ครับมากองไว้นี่แหละครับ รองานรีสอร์ทแล้ว เพิ่นจังสิ ไอ้ ต่อรั้วนะครับไอ้นี่แหละครับฝังรั้วคาร์บอย เอามากองไว้นี่แล้วครับเนี่ย หลายช่องอยู่ งบประมาณหลายเติบเยอะครับ ก็เฮ็ดมานี่แหละครับ ก่อนสิกลับลงไปกรุงเทพครับลุยงานต่อเปิดร้านต่อนะครับตอนนี้ก็ คุณนะคุณนายเพิ่นย่างไปแล้ว ให้สร้างเพิ่นติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับโคมไฟโซลาร์เซลล์สั่งมาสามตัว นะครับ ก่อนที่ผมก่อนหน้านั้นผมไปขุด ไปขุดปลูกต้นไม้นะครับอยู่หน้า หน้ารีสอร์ทนะครับ ฝนลงก็เลยหยุดไปก่อน ตอนนี้สร้างเพิ่นมาติดโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับทางเขามานะครับจากทางเขามาก็มีหลายตัวอยู่ครับเนี่ย ต่อไปแสงสว่างก็จะทั่ว ทุกมุมของพื้นที่นะครับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ กำเส้นทางก็มีเรื่อยๆครับ นะครับ แยกสายอู้นทางหุ่นก็มีนะครับ ไปบ้านหลังใหญ่ หลังนั้นก็ปล่อยให้พี่น้องได้มาพักมาเช่านะครับเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับสองเตียง พื้นที่กว้างอยู่ นี่แหละครับ เข้ามาแล้วเพิ่นกำลัง ก่อแบบแล้วเมื่อวานนะครับ ก่อฐาน ก่อฐานแล้วแล้ว เอ้าความยังสั้นบ่ อันนี้ฝังดินเก่าตัวเนี่ย เอา เอาตัวนั้นมันหน่อยกว่า เดี๋ยว ช่างจอยเพิ่งกำลังจัดการอยู่ครับ ขันน็อตในนั้นก่อน โอ้เอาสิแล้วบ่ตัวเก่ามันบ่นั่นมั้งเนี่ย อืม เอาเวลา เอาเวลาดันเขา ถอดออกมาเลย แก้ไขเพื่อที่เปลี่ยนเปลี่ยนโซลาร์เซลล์ก็คือ ถอดออกมาเลยครับมันมีมันมีเดือยอยู่นะ เอาเนี่ยแหละครับฐานเก่าแบบ แบบเก่าเนี่ยแหละครับนี่มีเดือยอยู่ ตัวนี้น้อยก็แล้วก็ ใส่ เสาที่มันใหญ่ก็โอ้แดดครับบ้านนี้เปรี้ยงเลย
ต้นไผ่ข่อยก็พอได้อยู่โฮมแล้วตอนนี้
โอ้จังที่มันแน่นหนาก็ไอ้ขันน็อตเนาะ แน่นเปี้ยเลย เดี๋ยวติดแผงโคมไฟโซลาร์เซลล์แล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาเรื่องเดี๋ยวตาหลวยสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นกัน นะครับว่าแสงสว่างส่ำใดก่อนสิลงไปลุยงานต่อนะครับ เดี๋ยวตอนมืดๆจักหน่อย ตาหลวยสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผลงานของช่างจอยมี ความแสงสว่างส่ำใด ตอนเย็นๆเจอกันครับ ก่อนจากพี่น้องไปครับ ตาหลวยพาเพลินนะครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศในมื้อแลงนะครับในการติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับช่างจอยกำลังติดให้อยู่นะครับกำลังทดสอบความสว่าง อยู่ใน เกาะสวรรค์รีสอร์ทนี่แหละครับ มื้อนี้ติดสามตัวครับ ความสว่างเพียงพอนะครับ นะครับ สว่างไสว บรรยากาศสวยงามในมื้อแลง นะครับ นี่แหละครับ สามตัวนะครับ เนี่ยโอ้สนุกเลยนะครับ ผมกับช่างจอยนะครับถือโอกาสลาพี่น้องไป กับบรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับ สวยงามเลยครับสว่างไสวที่เกาะสวรรค์รีสอร์ท นะครับ ทดสอบระบบไฟอยู่ครับ อ้าว ว่ายังไงเอา เอาครับ เพิ่มความสว่างในพื้นที่นะครับ เอาช่วยช่วย
ช่วยกันนะคะเอามือขึ้นสูง
ช่วยปู่หน่อยใช่ไหมต้องเรียกเป็นปู่ใช่ไหม
เก่งจังเลยค่ะ
อ้าว ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
โอ้ยลาไปกับหนูน้อยชื่ออะไรลูก
น้องไอ
น้องอะไรนะ
พ่อคือหนู
โอ้ยไม่พอ <laughs> ความน่ารักของเด็กนะครับ เอาเอาบ่ต้องไอ้มันมีแสงสว่างแบบเต็มเต็มเลยบ่ได้บ่บ่ต้องมี อันนี้คือตัวเดิมนะครับที่ติดไว้เนาะ
มันติดแล้ว
ครับ
มันติดแล้ว
ติดแล้วปูติดแล้ว
มันติดแล้ว
เอาละครับ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่แหละครับสร้างจอยหัวหน้าทีมงานในการก่อสร้างเกาะสวรรค์รีสอร์ทครับแล้วครับสวัสดีครับผมสร้างจอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลาพี่น้องไปด้วยเอาสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน นี่โอ้นี่คือ หลานกับปู่นะครับตอนเย็นมาปั่นจักรยานเล่นโอเคครับช่องตาหลวยพาเพลินไปแล้วครับกับบรรยากาศ เกาะสวรรค์รีสอร์ทพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ